ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตบต่อเนื่อง ครั้งที่สาม ตอนที่หก หนิงซินเพิ่งถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อยี่เหยียนที่ยืนอยู่ข้างๆพลันกรีดร้องออกมาเสียงแหลม หุบปากของเจ้าน่า หนิงซินพูดพร้อมกับจ้องมองอย่างเย็นชา แต่ยี่เหยียนยกมือชี้ตรงไปข้างหน้าด้วยสีหน้าซีดเผือด หนิงซินก็หันไปมองตามทิศทางที่ยี่เหยียนชี้ สิ่งที่เห็นนั้นทำให้นางรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาด นางยืนตกตะลึงอยู่กับที่พูดอะไรไม่ออก เพราะมีร่างสูงอีกร่างเพิ่งปรากฏขึ้นมาข้างๆหลงฉีและคนอื่นๆ นั่นก็คือฟ่านฉี เป็นฟ่านฉี เขายังไม่ตาย ยี่เหยียนตัวสั่นระริกอย่างเห็นได้ชัด เขาจับไหล่ของหนิงซินทันทีและพูดด้วยความกลัวว่า ศิษย์พี่หนิง ฟ่านฉียังไม่ตาย แล้วอูเสวียก็อยู่กลุ่มเดียวกับเขาด้วย คำพูดพวกนั้นราวกับระเบิดลูกใหญ่ที่หล่นใส่หนิงซิน จริงด้วย นางพลาดความเป็นไปได้ที่ฟ่านฉีจะอยู่กับอูเสวียตลอดเวลาได้อย่างไรกัน นางคิดถึงแต่ความเป็นไปได้อย่างอื่น ตอนที่ได้รับข่าวว่าฟ่านฉีติดกับดักที่นางวางไว้แล้ว ฟ่านฉียังมีชีวิตอยู่ นั่นย่อมหมายความว่าแผนการของนางล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ฟ่านฉีมาถึงที่นี่ตามหลังอูเสวียกับคนอื่นๆ นั่นบอกได้ว่าพวกเขาอยู่ด้วยกันมาตลอดเวลา และนั่นก็หมายความว่าแผนการของนางทั้งหมดถูกเปิดเผยแล้ว หนิงซินที่ตั้งใจว่าหลังจากนี้จะเอาชนะใจอูเสวียให้มาอยู่ข้างเดียวกับนาง ก็พลันหน้าขาวซีดปราศจากสีเลือดทันที แม้ว่านางจะมอบทุกสิ่งให้ยี่เหยียนเป็นคนไปจัดการทุกอย่างตามแผนที่นางวางไว้ในป่าประลองวิญญาณ เป้าหมายที่พวกเขาต้องการฆ่าก็คือ บุตรบุญธรรมของอาจารย์ใหญ่ และด้วยคุณสมบัติเด่นของฟ่านฉี ก็ทำให้พวกศิษย์ที่เข้ามาพัวพันด้วยรู้สึกไม่สบายใจนักนั้น หนิงซินจึงอนุญาตให้ยี่เหยียนพูดเป็นในว่า ท่านพ่อของนางจะให้รางวัล และยกย่องเชิดชูพวกเขาอย่างมากหลังจากจบงานนี้ ซึ่งแผนการนั้นมันต้องไม่มีทางล้มเหลว และหนิงซินก็ไม่คิดว่านางจะล้มเหลวด้วย แต่ทว่าฟ่านฉีกลับปรากฏตัวขึ้นที่นี่แบบอยู่รอดปลอดภัยดี รวมทั้งมีภูตประจำตัวที่แข็งแกร่งผิดธรรมชาติ ยอดฝีมือที่มีพลังวิญญาณสีม่วง เมื่อหนิงซินนึกถึงเรื่องพวกนั้นออกมา เรี่ยวแรงทั้งหมดที่ขาของนางก็หายไป จบแล้ว จบสิ้นกันแล้วในคราวนี้ นางไม่ห่วงว่าฟ่านฉีจะแก้แค้นนางหลังพบความจริงเรื่องนี้ แต่นางไม่กล้าคิดว่านางจะยืนหยัดต่อความโกรธของอูเสวียได้อย่างไร ไปเร็ว เราต้องกลับเดี๋ยวนี้ หนิงซินที่ทิ้งตัวพิงต้นไม้อย่างหมดแรง พยายามยันตัวเองขึ้น นางไม่อาจรอจนกระทั่งอูเสวียและเพื่อนในกลุ่มของนางจัดการสัตว์อสูรผู้พิทักษ์ลงได้ ก่อนที่นางจะหลบหนีไป เพราะถ้าพวกเขารอจนถึงตอนนั้น นางจะไม่สามารถรอดชีวิตออกไปจากที่นี่ได้ อะอะไรนะ ยี่เหยียนไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาได้ยิน ยี่เหยียนก็ยกมือขึ้นตบหน้ายี่เหยียนอย่างแรงก่อนจะกรีดร้องขึ้นว่าเจ้าโง่หรือไงถ้าเราไม่ไปตอนนี้เจ้าอยากอยู่รอจนพวกนั้นเอาชนะสัตว์อสูรผู้พิทักษ์เสร็จแล้วหันกลับมาฆ่าเราหรือไง ฟ่านฉีก็ยังไม่ตายแผนของเราถูกเปิดเผยแล้วถึงฟ่านฉีจะไม่มีปัญญามาแก้แค้นแล้วอูเสวียล่ะเห็นนั่นไหมเขาทะลวงเข้าสู่ขั้นสีเหลืองแล้วและยังมีภูตประจำตัวของเขาอีกเห็นหรือไม่ว่าแข็งแกร่งขนาดไหนต่อให้พวกยอดฝีมือขั้นสีม่วงที่มากับเขาไม่ลงมือก็เถอะลำพังแค่อูเสวียคนเดียวก็เกินพอที่จะเอาชีวิตของพวกเราได้แล้ว ยี่เหยียนก็กลับมาได้สติเขาเอามือกุมแก้มที่ร้อนฉ่าของตนเองเอาไว้มองหนิงซินที่กำลังผิดหวังและโกรธจัดอย่างหมดหนทาง เราต้องไปเดี๋ยวนี้กลับสำนักศึกษาเฟิงหัวท่านพ่อข้าอยู่ที่นั่นถึงอูเสวียจะมาแก้แค้นข้าคนของท่านพ่อข้าก็จะสามารถหยุดเขาได้แต่ถ้าเรายังอยู่ที่นี่ต่อเป็นไปได้เราต้องเจอกับหายนะแน่นอน ใบหน้าของหนิงซินตอนนี้ซีดขาวราวกับศพไม่เคยเลยสักครั้งที่นางจะคาดว่าเบี้ยที่นางใช้โจมตีฟ้านฉีวันหนึ่งจะกลายเป็นอสูรดุร้ายที่สามารถคุกคามเอาชีวิตของนางได้เช่นนี้ ได้ได้ ยี่เหยียนก็ตอบตกลงพยักหน้าอย่างรวดเร็วขณะที่ร่างของเขายังคงสั่นระริก พวกเขาสองคนช่วยพยุงกันขึ้นมาตอนที่สะดุดล้มไปตลอดทางเพื่อหลบหนีออกจากป่าทึบ ส่วนลู่เว่ยเจียและคนที่เหลือในกลุ่มซึ่งกำลังรออยู่พลันเห็นหนิงซินและคนอื่นๆกลับมาพร้อมกับใบหน้าซีดขาวและลุกลี้ลุกลน ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ตบต่อเนื่องครั้งที่สามตอนที่เจ็ด หนิงซินเกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้า ลู่เว่ยเจียตรงเข้ามาหาพวกเขาด้วยสีหน้าเป็นกังวลแต่เขาก็ถูกหนิงซินผลักออกไปอย่างหงุดหงิด ข้าอยากกลับแล้วหนิงซินพูดอย่างเด็ดขาดและไม่สนใจความกระวนกระวายและความเป็นห่วงของลู่เว่ยเจียเลยพร้อมกับลากยี่เหยียนให้ก้าวยาวๆตามหลังมา ลู่เว่ยเจียและศิษย์คนอื่นๆก็พากันสับสนงุนงงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในตอนนั้นผู้เยาว์สองสามคนก็พูดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับศิษย์พี่หนิงกันงานล่าวิญญาณยังไม่จบนี่ทำไมนางจึงรีบร้อนจากไปเช่นนั้นนางไม่ได้บอกให้เรารออยู่ที่นี่จนกว่าคนพวกนั้นจะตายแล้วให้เราไปขโมยของจากศพของพวกเขาหรอกหรอ มุมปากของลู่เว่ยเจียก็กระตุกเขารู้สึกเหมือนถูกดูหมิ่นที่หนิงซินผลักเขาออกไปโดยไม่สนใจความรู้สึกของเขาเลย ถ้านางอยากไปก็ปล่อยนางไปเราจะรออยู่ที่นี่ต่อ ลู่เว่ยเจียพึมพำเบาๆด้วยความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด อีกด้านของป่าสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์กำลังถูกโจมตีโดยอูเสวียและเพื่อนของนาง ตัวของมันมีหนังที่หนามาก ขนและหนังที่หนาของมันได้ป้องกันการโจมตีส่วนใหญ่เอาไว้ได้ แต่มันก็ไม่อาจยับยั้งการโจมตีที่รุมล้อมเข้ามาจากทุกทิศทางได้ ความโกรธของมันเริ่มถูกแทนที่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากความเจ็บปวดอย่างช้าๆ ในที่สุดมันก็ตัดสินใจว่านี่มันยุ่งยากลำบากเกินไปแล้ว เจ้าสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์จึงหันหลังกลับไปและวิ่งหนีไปในทิศทางตรงกันข้ามกับที่หลงฉีและคนของเขายืนอยู่ การหลบหนีอย่างกระทันหันของสัตว์อสูรผู้พิทักษ์สร้างความประหลาดใจให้แก่เชียวชูและคนอื่นๆที่เตรียมตัวสละชีวิตในการต่อสู้ครั้งนี้ พวกเขาทำตาโตอย่างประหลาดใจที่อยู่ๆสัตว์อสูรตัวนั้นก็หันหลังวิ่งหนีเข้าไปในป่า แสงสีม่วงจากพลังวิญญาณของพวกเขายังคงส่องสว่างอยู่ที่ฝ่ามืออยู่เลย เอ๊ะ ทำไมจู่ๆมันถึงวิ่งไปอย่างนั้นล่ะ เชียวชูเกาหัวและไม่อาจเข้าใจตรรกะของเจ้าสัตว์อสูรผู้พิทักษ์ตัวนั้นได้ สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์นั้นมันมีความฉลาดมาก พวกมันจะไม่ต่อสู้จนถึงตายกับคู่ต่อสู้หรอก เว้นแต่ว่าจะไม่มีทางเลือกอื่น พวกมันจะประเมินสถานการณ์แล้วหาทางเลือกอื่น คนสุดท้ายที่เข้าร่วมการต่อสู้นี้ก็คือ ฟ่านฉี เขาได้อธิบายขณะที่หอบอย่างหนัก ในขณะที่ตาของเขายังคงจ้องไปที่เชียวชูและคนอื่นๆ ที่ยังมีแสงสีม่วงส่องสว่างอยู่อย่างไม่อยากจะเชื่อ ในใจของเขาเองก็ยังคงไม่สามารถยอมรับในสิ่งที่เห็นได้ เขาจะยอมรับได้อย่างไรกันว่า ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ เขาได้อยู่กับยอดฝีมือผู้มีพลังวิญญาณสีม่วงมาตลอด เฮ้ พวกเขาเหล่านี้คือยอดฝีมือผู้มีพลังวิญญาณสีม่วงในตำนานหรอกหรือเนี่ย นี่เป็นขั้นสูงสุดของพลังวิญญาณแล้ว การที่สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ถอยหนีไปอย่างกระทันหัน ก็ทำให้อูเสือระวังตัว ประสาทสัมผัสของนางยังตื่นตัวตลอดเวลา ในขณะที่เตือนทุกคนว่าระวังนะ ร่างของเยี่ยฉาก็ส่องแสงวาบและหายตัวไปต่อหน้าต่อตาของทุกคน อูเสือก็ขึ้นขี่หลังสัตว์อสูรสีดำและวิ่งไปที่หลงฉีกับคนของเขารวมตัวกันอยู่ หลงฉีและพวกทหารเห็นอูเสือเข้ามาใกล้ พวกเขาก็พากันคุกเข่าลงข้างหนึ่งในทันที บาดแผลส่วนใหญ่ของพวกเขาได้รับการรักษาแล้ว พวกเขากำลังจะไปเข้าร่วมการต่อสู้ แต่จู่ๆการต่อสู้ก็จบลงอย่างกระทันหัน หลงเหิงและเพื่อนศิษย์อีกสองคนของเขาก็ยืนอย่างเคารพอยู่อีกด้านหนึ่ง พวกเขาพอจะรู้แล้วว่าผู้เยาว์ที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขานี้เป็นใคร ในขณะที่จินอูเสวียไม่ได้สนใจพวกทหารที่คุกเข่าอยู่ นางเดินผ่านพวกเขาไปยืนอยู่ข้างๆทหารที่แขนเกือบถูกตัดขาด จากนั้นก็กระโดดลงจากหลังของสัตว์อสูรสีดำและนั่งลงข้างๆชายคนนั้นเพื่อตรวจดูบาดแผล เมื่อทหารคนนั้นเห็นอูเสวียเข้ามาใกล้ ก็พยายามยืดตัวตรงขึ้น ทั้งๆที่ยังอ่อนแรงและดิ้นรนจะลุกขึ้น ข้าน้อยขอคารวะคุณหนู ขอคุณหนูโปรดอภัยในความชักช้าของข้าด้วยขอรับ เคร่ง ดาบในมือของฟ้านฉีหล่นกระทบพื้นเสียงดัง ส่วนเชียวชูและเฟยหยานก็ยืนตัวแข็งทื่อ อ้าปากค้าง ตาค้างไม่กระพริบ พวกเขายืนนิ่งเป็นรูปปั้น ในหัวพลันว่างเปล่า ขณะที่มองไปยังอูเสวียที่สงบนิ่ง คุณหนู คุณหนูของกองทัพรุ่ยหลิน คุณหนูเหรอเนี่ย คำพูดพวกนี้วนเวียนอยู่ในหัวของฟ่านฉีซ้ำแล้วซ้ำเล่า เอออูเสียเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ จินอูเสียเป็นผู้หญิง นางเป็นคุณหนูของกองทัพรุ่ยหลินงั้นเหรอ วังหลิน ตระกูลจิน จินอูเสีย ฟ่านฉีตัวสั่นระริกกับการเปิดเผยครั้งใหญ่ที่ทำให้เขารู้สึกตกใจอย่างถึงที่สุด